โอ้ยบี
ชิบชิบจับได้แล้วอุ๊ยอุ๊ยผีเสื้อผีเสื้อมันบินเข้ามามิวนู่นดูสิ
จับอะไรกัน ปล่อยเขาไปอย่าไปจับเขา
บอกว่ามันหยามกันเกินไปหน่อยนะบินเข้ามาแบบเนี้ย
ใช่มันท้าทายอะมันมาบินกระฉับกระเฉงผ่านหน้าผ่านตาเนี่ยมันน่าหงุดหงิดนะเห็นไหม
เดี๋ยวเขาก็บินออกไป
มันไม่บินออกไปเจอรี่เห็นมันบินกวนอยู่เนี่ยมันตั้งใจกวนนะเมียวช่วยหน่อยสิ
เฮ้ยมันหยามมันหยามบ่ไม่ถูกใจสิ่งนี้เลยเดี๋ยวจะจับได้จะสวบพุงเลยคอยดู
มิวสอนว่าไงไม่ให้ทำตัวนักเลงไง
ใจก็ไม่ทำใครก่อนนะมันเข้ามาป่วนในห้องเจอรี่เองอะเจอรี่ไม่ชอบอะเมียว
เออมันมากวนใจเจอเรียบอกก็ไม่ชอบเหมือนกันอ่ะ
อุ้ยบินไปตรงนั้นอีกแล้วเห็นไหม
ปล่อยเขาเดี๋ยวเขาก็บินออกไปค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วนั่นเฮ้ยฮัชิบฮัชิบเฮ้ยมันจะบินออกไปทางหน้าต่างแล้วอ่ะโบจับอ่ะโบเฮ้ยเฮ้ยบินออกไปแล้วอ่ะไม่ต้องเข้ามาอีกเลยนะไอ้ผีเสื้อโบไม่ชอบเข้าใจไหม
พูดจาดีๆเอาโบ้ไม่น่ารักเลย
คุณผีเสื้อรบกวนไม่บินเข้ามาอีกเนาะไม่ถูกใจไม่สะดวกเท่าไหร่ห้องเนี้ย